สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ท้องฟ้าทะเลนะคะ วันนี้นะคะ หนูจะมากินสปอนเซอร์ค่ะ นี่ค่ะ สปอนเซอร์ค่ะ นี่ค่ะ สปอนเซอร์นะคะ ขวดละ 10 บาทนะคะ ซื้อตามบิ๊กซี โลตัส เซเว่นนะคะ หรือว่าร้านขายของชำทั่วๆไปนะคะ มีขายนะคะ ขวดละ 10 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวท้องฟ้าจะกินให้ดูว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะคะท่านผู้ชมขา ขออนุญาตแกะก่อนนะคะ โอ้โห ลองชิมกันดูนะคะ อื้อหือ อร่อยค่ะ ก็คือว่าสปอนเซอร์เนี่ยนะคะ คือว่าสำหรับคนที่เสียเหงื่อนะท่านผู้ชมนะ เสียเหงื่อในการ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ในการออกกำลังกายนะ แล้วก็ดื่มสปอนเซอร์นะ มันเป็นน้ำเกลือแร่นะท่านผู้ชมนะ มันอร่อยมากเลยท่านผู้ชมนะ จะมีรสชาติฝาดๆหน่อยๆ ท่านผู้ชม แต่ก็รู้สึกว่ารสชาติมันก็เปลี่ยนนิดๆนะท่านผู้ชมนะ สปอนเซอร์ หรือว่าคิดไปเองก็เปล่าไม่รู้ ดูสิ นี่ค่ะ ใกล้หมดแล้วค่ะ อ่ะค่ะ นี่ก็จะเป็นรหัสใต้ฝานะ ก็สามารถแลกได้นะ แลกตั๋วรถถังได้นะท่านผู้ชมนะ โอเคค่ะท่านผู้ชมคะ ขอบคุณนะคะ ที่ดูท้องฟ้านะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ